มัดรวม3งานวิวาห์คนบันเทิงยิ่งใหญ่อลังการพร้อมเริ่มต้นชีวิตคู่แล้ว วันที่ 12 พฤศจิกายน 66 ถือเป็นอีกหนึ่งฤกษ์ดีที่มีคนบันเทิงลั่นระฆังวิวาห์กันไปถึง3คู่เลย ไม่ว่าจะเป็นคู่ของซุปตาสาวปูประยาที่ควงเฟ้นหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการที่อายุห่างกัน 12 ปี เข้าประตูวิวาห์ที่สหรัฐอเมริกางานนี้มีซุปตาตัวแม่อย่างชมพู่อารยาเดินทางไปร่วมงานด้วย โดยพิธีจัดขึ้นแบบเรียบง่ายและอบอุ่นสุดๆ และคู่ของหมากปรินคิมเบอร์ลี่ที่ได้จัดงานแต่งที่ประเทศไทยอีกครั้งเชิญแขกนับพันคนแถมยังเปิดโอกาสให้แฟนคลับผู้โชคดี 100 คนเข้าร่วมงานฉลองมงคลสมรสในครั้งนี้ด้วย และคู่ที่ 3 คือ ลีซอ ธีรเทพวิโนไทย อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยจูงมือ เฟียส อภิสรารัตน์ จิรเดชพงษ์แฟนสาวที่มีดีกรีเป็นถึงเจ้าแม่ธุรกิจความงามเข้าพิธีวิวาห์อย่างชื่นมื่น โดยเจ้าตัวเผยว่าอยากมีทายาททันที ทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีกับทั้ง3คู่ด้วยนะคะ